ไม้ตับเนี่ยมันเป็นไม้ไผ่ในตัวนี้มันจะมีความหวานของน้ำตาลอยู่ดังนั้นมอดมันจะขึ้นวิธีชาวบ้านครับก็คือเอาไปแช่น้ำก่อนเพื่อให้ไอ้น้ำตาลในไม้เนี่ยสลายไปมอดมันก็จะไม่มากินของเราแล้ว ตับจากมันเป็นตัวช่วยในการลดความร้อนก็จะบอกว่าอยู่ภายใต้หลังคาเมืองจากเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายไม่ร้อน ตัวตับจากเนี่ยถ้าเกิดใครมองเห็นช่องทางหรืออยากจะต่อยอดไปเนี่ยมันคือสามารถทำได้มองเป็นนวัตกรรมทำเป็นส่วนประกอบของการถ่ายภาพหรือว่าเอาไปเป็นฉากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมูลค่าเนี่ยจะเพิ่มไปมากกว่านี้ เคยส่งใบจากเนี่ยไปยังสิงคโปร์เขาจะเอาไปประกอบงานถ่ายภาพคู่กับอาหารเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ได้ราคาสูงกว่าเกือบ10 เท่า